คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้นะครับเป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 20 ครับสโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกเยือนสมุทรปราการซิตี้ณสนามกีฬาสมุทรปราการสเตเดียมนะครับก็เรียกว่าเตะกันทีครับช่วงนี้ก็ถี่กันยาวๆอีก 1 เดือนครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่สโมสรกิเลนผยองของเราเพิ่งลงสนามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับมีเวลาฟื้นฟูร่างกาย 2 วันเท่านั้นครับวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปทำเกมการแข่งขันฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์นัดล้างตากับทีมสมุทรปราการกันอีก1 นัดแล้วครับในฤดูกาลนี้เจอสมุทรปราการมาเป็น 3 ครั้งแล้วนะครับในไทยลีกเลกแรกเสมอกัน0-0ในฟุตบอล FA ครับก็เอาชนะทีมสมุทรปราการมาได้ 1-0 และวันพรุ่งนี้จะเป็นไทยลีกเลกที่ 2 นั่นเองล่ะครับ ว่าความพร้อมของสโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United นะครับนักเตะที่ติดโทษแบนในนัดที่แล้ววิลเลียมพอฟจะกลับเข้าสู่ทีมแล้วครับและนักเตะคนอื่นๆไม่มีใครติดโทษแบนนะครับ ในส่วนอาการบาดเจ็บก็ต้องรอเช็คกันละครับเพราะว่าฟุตบอลมันเตะกันค่อนข้างที่จะถี่นะฮะอาจจะมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆหรืออาการล้าอยู่บ้างล่ะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีมาโกบาลินีนะครับซึ่งรอเช็คสภาพร่างกายเช็คความฟิตกันอยู่นะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆที่มีอาการล้าอาการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ไม่น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็ถือว่าเป็น1โค้ชที่ชอบ rotation นักเตะอยู่แล้วล่ะครับอย่างนัดที่แล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนคลับ SCG Muangthong United ของเราพอสมควรในการให้โอกาสบอลบุญทวีนะครับลงมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่สุพรปีนากาตาโพซึ่งจริงๆแล้วทีมงานก็ไม่แปลกใจละครับเพราะว่าบอลอยู่กับสโมสรกิเลนผยองของเราตั้งแต่อะคาเดมี่และก็ทำผลงานได้ดีมาตลอดละครับไม่ว่าจะเป็นเล่นในนามบางกอก FC เล่นในนามอุดรธานีนะครับเพียงแต่ว่าน้องๆยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเท่านั้นเองซึ่งเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการเอาชนะสุโขทัย FC นะบอลได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนทดแทนสุพรปีนากาตาโพได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับแล้วก็ยังมีนักเตะอีกหลายต่อหลายคนนะครับที่รอจังหวะรอ timing เวลาในการจะได้สลับสับเปลี่ยนมาลงสนามกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองล่ะครับ เกมนัดที่แล้วนะครับมีการหมุนเวียนนักเตะนอกจากบุญทวีแล้วสุพรก็ได้พักกันอย่างเต็มที่ลงมาช่วงท้ายๆเกมก็มา assist ให้กับวงศกรชัยกุลเทวิน tap in เข้าไปในเกมเอาชนะสุโขทัย3-0นะครับเช่นเดียวกับวงศกรก็ได้พักในเกมนัดที่แล้ว ก็เปลี่ยนลงมาเป็นผู้เล่นสำรองช่วงท้ายเกมนะครับยังมีสรวิทย์พันทองนัดที่แล้วไม่ได้เล่นเลยนะฮะรวมไปถึงวัฒนาพลายนุ่มเองก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับก็น่าจะมีสภาพร่างกายที่สดที่พร้อม และช่วงท้ายของนัดที่แล้วก็มีการเปลี่ยนวัฒนากรสวัสดิ์ละครออกเพื่อให้อาร์ตได้พักบ้างด้วยนั่นเองล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วกุนซือมาริโอยูรอฟสกี้ก็มี choice ในการสลับสับเปลี่ยนเกมที่จะพบกับสมุทรปราการเนี่ยเยอะอยู่พอสมควรละครับถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับอาการล้าเนี่ยอาจจะมีเวลาฟื้นร่างกายน้อยกว่าสมุทรปราการที่แข่งไปตั้งแต่วันเสาร์นะฮะสมุทรปราการมีเวลาฟื้นฟูร่างกาย3วันส่วน SCG Muangthong United 2วันนะครับ ก็คอยตามลุ้นตามให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับจากการถ่ายทอดสดทาง Facebook นะฮะที่แน่ๆก็มีทาง Facebook ของสมุทรปราการซิตี้นะครับก็ต้องมาดูว่าทางสมุทรปราการซิตี้เนี่ยจะปล่อยลิงก์สัญญาสดให้กับสโมสรกิเลนผยองของเราหรือไม่นะฮะถ้าปล่อยมาให้เนี่ยเราก็สามารถที่จะไลฟ์สดสตรีมมิ่งผ่านทาง Facebook ของสโมสรและ YouTube ของสโมสรได้ด้วยเช่นกันนั่นเองล่ะครับ พรุ่งนี้จะลงสนามในช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับแฟนคลับกิเลนผยองก็ให้กำลังใจเหล่านักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราด้วยก็แล้วกันนะครับ